อุ๊ย เด็กๆได้สีแดงเฉยอะ เป็นสีที่เธอชอบเลยสิ เราก็ชอบสีน้ำเงินเหมือนกัน อ่ะเราขอไปก่อน ไป ปะโถ จะดีใจอะไร โอเค มันกว้างกว่าเดิมกว่าสามคนไหมวะเนี่ย เอาไป ไอ้ส้มไป สวย รอสะพาน รอสะพาน อ่า สะพานมานะ รอดตาย ไม่เดินเลยนะแดง แดง แดงสบายโพด อันนี้คือ อ่ะ ไป ไป ไปไปก่อนเลย ไอ้ ไอ้ส้มไปก่อน ไอ้ส้ม ไอ้เขียวไป เอา <laughs> หยุด เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมัน อ๋อ เฮ้ย เอารอดเฮ้ย เดี๋ยวมันต้องลงไปคนนึงเปล่า เดี๋ยวผมลงเองนี่ ผมได้ลงแล้ว นี่ โดนสีเหลืองไง มันต้อง ต้อง ต้องกดปุ่มเหลือง สวยครับ ไปด่านต่อไปได้เลย ไป ไปดิ แดง เอ๊ะ <laughs> เออ ปรับง่ายไง บอกเอ้ย ลองง่ายก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวก็ยากแล้ว อันเนี้ย เดี๋ยว <laughs> อันเนี้ยได้ยากแล้ว ทีละคน ทีละคน เออ มันต้องไปพร้อมกันจริงๆนะ <laughs> ขอโทษ เอา <laughs> มาดันทำไมเนี่ย <laughs> ตามนะ อ่ะมา โอเค สวยงาม อ่า ได้ได้ อย่าตายนะ เยี่ยม เฮ้ย โอ้โห เชือกมาอีกแล้ว โอเค เราสุดท้าย ไม่น่ายาก เพราะว่า ไม่มีอะไร <laughs> ฮะ อุ๊ย เดี๋ยว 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 อ๋อ เป็นลาวา ห้ามโดน ห้ามโดน อยู่ในซอกได้ใช่ไหม แอบในซอก เอ้า แอบได้ปะ เออ ได้ว่ะ พอดีนี่ว่ะ โอ้โห แม่งโคตรชิด <laughs> แอบ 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 โอ้โห เฮ้ย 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 มายังมายังแอบก่อนแล้ววะ เฮ้ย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 
ช่วย
เอาแหละ
ฮ่าฮ่า
อย่านะอย่าทำให้ คนอื่นเขาเดือดร้อนไอ้น้ำเงิน เดี๋ยว ส่ง ส่งใคร
ข้างล่างข้างล่างโดนไม่ได้
ถึงไหมเออถึงอยู่นะโอเค ไป
ระวัง
ขยับไป เดี๋ยวเราเก็บบนให้อะเก็บค่อยๆขยับเอ้า
โดน นั่นไงโดนแล้ว
อ๋อโดนไอ้แท่นนั้นเหรอมันหมุนนี่หว่า
อุ้ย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  โอ้โหอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้างบนเดี๋ยวค่อยเอาข้างล่างก่อน
โอเคโอเค อ่ะ
โอเค
อ่ามามามา ดึงไว้ดึงดึงเขียวไว้
น้ำมันก่อนน้ำมันก่อน
ไม่มันเก็บแค่แต้มหรือว่ามันต้องเก็บให้ครบ เป็นโบนัสหรือเปล่า ไอ้เขียวเสียวไอ้เขียวบอกกูเสียว ความหวังอยู่ที่
อ่าไอ้เขียว
มันดึงแมปกันไหมหรือว่าคนละจอ
เดี๋ยวเห็นทางหรือเปล่า
เออ มันมันแบบแสดงผล เหมือนเราไหม น่าจะไม่เหมือนกัน น่าจะเห็นอยู่
เออเสียว มันดึงแมปเปล่าอ่ะ ให้เขาขึ้นมาก่อนละกันอะ สบาย มามามา รอรอ เอาแดง ไม่ไม่ ทีทีเลยทีทีเลย ผมรอดแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไรอันนี้ให้รอดพออือสวย ไปไปไป ฮึบ สวย อ่ารอดแล้วรอดแล้ว ส้มสู้เขา ส้มรอดตาเออว่ะ มีกดดันด้วยว่ะ อุ้ยโอ้โหอ๋อโดนไอ้นี่ดีว่ะโทษโทษ โดนหินอ่อน ไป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 ระวังนะ ไม่มัน มัน อ๋อ โทษโทษโทษแดงห้ามทำอะไรเลย แล้วเหลืองคืออะไรอะ
อ๋อ มันแค่เราให้ระวัง
ไฟ
ต่อได้ อา
อ๋อ
ไหนอะแดงคืออะไร
ฮะไม่มีอะไรนี่
อ้าว
ไม่เห็นมีอะไร
อะไรอ่ะ
เอ๋
กดเหรอ กดตลอดแน่
แสดงว่ามีปุ่มตรงนั้นเปล่า ทำไมแดงไม่ยุบอะ
โอเค อ่ะฮะอ๋อมันสลับกันฟันปลาอ๋อสลับฟันปลาแสดงว่ามีปุ่มด้านนู้นด้วยเดี๋ยวค่อยๆไปนะอ่ะสังเกตสัง
คุณต้องใช้ไอ้นี่เลย ใช้นิ้วมา
อ้า
<giggles>
มันมีปุ่มด้านนู้นป่ะอ๋อนี่ไงอ่าไอ้พวกนี้สบายมามันเลยแดงมาเลยจ้าแดงอึ๊บเขียวลุ้นเขียวลุ้นรอก่อนนะ
อา รอดตายแล้ว สบาย ทีละคน อันนี้ทีละคน ทีละขั้น
อ่าเฮ้ยได้ไหมแดงอ่าไปแดงขึ้นไป
เค <giggles> เอามันเกาะไม่ได้มีที่
เขียวหลบสิ เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
ที่
อ๋อข้างบนอย่าอย่าโดดอย่าโดดโหดไปโหดไป
อา อันนี้ เอาแล้วอันนี้ แม่งยาก
เค
อา ทีละขั้น ใจเย็นนะ เดี๋ยวมันดึงกัน
อืมอี
<giggles>
ห้ามลงร่องเลย ค่อยๆขยับนะ เดี๋ยวเราขอขึ้นก่อน โอเค รอดแล้วเว้ย ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ
เอ้ยนิดเดียว
<coughs> อย่า อย่าดึงกัน เอ้ย เอ้ย
นั่นไงเชือกมันขาด
แดงไป แดงไป แดง เอาแดง เอาเหลือสอง เอาไป อ่า ผ่านด้วยเหรอวะเนี่ย เฮ้ย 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 ดึง ดึง
อ้าว อ๋อแค่หย่อนหย่อน
อ๋อทำได้คนเดียว
ให้โดนพอ หย่อนคนเดียวพอ ฮึบ ถ่วงไว้ ถ่วงไว้ เขียวผ่อนนิดนึง
ยังไม่ถึงลงไปอีก
เขียวผ่อนนิดนึง เขียว อย่าไปไกลมาก โอเค อ่า รอดแล้ว มา ไป ทีนี้ก็แดงไป ปึ๊บ สวย
เออ
พวกเราทำได้ดีมาก
เฮ้ย อา ตาเรา
ว้าย
ยาย
หรือว่าต้องหย่อนวะ ต้องหย่อนไหมวะ
แล้วข้างล่างข้างล่างมี
ไม่เกี่ยวนะ ใส่ต้องได้ขึ้นไป
เฮ้ยขยับไปนิดนึงได้ไหมอะ
เออ นี่ได้เริ่มใหม่เลย
อย่า อย่า ไม่ต้องหย่อนไม่ต้องหย่อน
ไปหย่อนลงข้างล่างหมดเลยเปล่า
ดึงดึง ดึง ดึงขึ้นมา
มันโดนดึง
ดึง ดึงเขาขึ้นมา อ้าว กูตกหมดเลย อ้าว ข้างล่างก็ได้ถ้างั้นนะ
อ๋อ
<chuckles> จะถึงประตูอยู่แล้ว
เออ
ใครมันอยู่ปลายวะ
เฮ้ยระวัง
นั่นไง แย่งกันทำไม อ่า รอด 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 ตัวอะไรวะเนี่ย
เลเซอร์ด้วย
โอ้ เลเซอร์แดง เลเซอร์แดง
อ๋อสีเหลืองไม่เป็นไร
โอเค โอเค จับจังหวะ
แดงมาแล้ว
อ้าว
เมื่อกี้มันไม่มี
มันมันจะ spoil สีเหลืองก่อน spoil สีเหลืองแล้วค่อยไปแดง
อย่าเพิ่งไป
เรา เราแค่ระวัง
โหทันปะเนี่ย
ไม่ทันว่ะ
ไม่ทันไปได้เลยไปได้เลยยาวๆยาวๆ
ผมรอด ผมรอด
ไม่ทัน
<chuckles> เออ อันนี้แม่งตลกดีว่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไป
หัวอย่าโผล่เลย
อ่ะ ผมรอด เอามา ค่อยๆ ค่อยๆมา ค่อยๆมานะ ค่อยๆขยับ เชี่ย นี่แม่งไม่ได้ว่ะ ไม่ทันน่ะ
โดดไม่ขึ้นน่ะ
อันนี้ธรรมดา ธรรมดา ไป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  รีบไปเลย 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 เออ อยู่ที่เดิม อยู่ที่เดิม ลงมา <laughs> ส้มเกือบโดน แดงมาเร็ว ตรงอย่างเดียวเลย ตรงอย่างเดียวเลย แดง แดงเร็วๆเนี่ยเอ้ยเอออยู่เฉยอยู่เฉย เออได้แล้ว
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะ
อาริงาโต